สวัสดีครับ
ครับเราก็วันนี้ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เราก็มานั่งอยู่ใต้ต้นกระท้อนกับริมกอไผ่ข้างหลังนะครับ อาจจะกล้องอัตโนมัติมันจะปรับแสงอยู่เฉพาะคนนะครับ มองไปก็จะไม่เห็นแล้วครับว่ามันเป็นอะไรเพราะมันจะสว่างไปเลย เราจะไม่เห็นต้นข้าวโพดนะครับ
ครับ
ข้างหลังเป็นป่าข้าวโพดนะครับ ในภาพเนี่ย
ครับ
ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นครับ วันนี้คงมาคุยกันเรื่องว่าปัญหาของโลกร้อน แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาคือน้ำทะเลเพิ่มขึ้นอย่างมาก
ครับ
ภูเขาน้ำแข็งต่างๆละลายไปนะครับ ก็มีการคำนวณว่ากรุงเทพเราอีก ยี่สิบ ปีเนี่ยจะจมอยู่ใต้น้ำแน่นอนนะครับ คุณมณฑลเห็นว่าเราวันนี้ก็มาแนวทางแก้ไขเล็กๆน้อยๆนะครับ ลดโลกร้อนกันดีกว่านะครับ
ครับ
ครับ คิดไงครับ
ก็คือน้ำทะเล น้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็เราสามารถพร่องน้ำได้นะครับ เพราะเรายังมีพื้นดินที่แห้งแล้งกันดารเนี่ย
เอาน้ำทะเลไปใช้หรือยังไงครับ
คือเมื่อฝนตกเราอยากให้มันไหลลงไปในทะเลนะครับ น้ำทะเลมันจะไม่เพิ่ม แล้วพอพอเราเก็บไว้บนพื้นดินได้มากใช่ไหม มันก็จะมีต้นไม้ที่มีรากแก้วเนี่ยจะดูดน้ำแล้วก็เปลี่ยนเป็นไอน้ำเปลี่ยนเป็นออกซิเจน ก็จะไอน้ำก็จะไปเกาะที่ขั้วโลกยอดเขาสูงๆก็จะมีเออมันจะส่งน้ำกลับไปไปเก็บที่เดิมได้นะครับ ที่มันละลายมาเนี่ย ฉะนั้นเรามันมันต้องเป็นระบบอ่าระบบธรรมชาติของมันเนี่ยมันจะมีมันจะเวียนกันอะน้ำเนี่ยมันเดินทางทางอากาศนะครับ มันจะไปอยู่บนยอดเขาสูง แล้วมันก็จะละลายแล้วก็ไหลลงมาในที่ต่ำ
น้ำมีสามสถานะ
ครับ
เป็นไอน้ำ เป็นน้ำเหลวๆ อย่างที่เราใช้ดื่มใช้รับประทานรวมทั้งเป็นน้ำแข็งด้วย
ครับ
นี่คือสถานะของน้ำนะครับ มันจะหมุนเวียนอยู่ในโลกนี้ มันไม่เพิ่มขึ้นมาจากปกติใช่ไหมครับ แต่มันกลายสภาพแปรผันไปตามภูมิอากาศหรือยังไงครับ มีทฤษฎีสนับสนุนไหมตรงเนี้ย
คือคือถ้าถ้ามันโดยโดยโดยสมดุลของมันเนี่ย มันจะต้องอยู่ในสถานะไอน้ำน้ำแข็งแล้วก็น้ำเหลวๆที่เราเขาใช้อยู่นี่นะครับ แต่นี้ที่มันจะท่วมโลกเนี่ยคือสถานะของการเป็นน้ำแข็งมันเนี่ย มันจะลดลง
มันน้อยลง
มันจึงมาเป็นน้ำเหลวๆอยู่ในทะเล ตอนนี้ถ้าในทะเลเนี่ยมันก็จะมีน้ำจากทะเลขึ้นมาบนบกอีกเพื่อเพื่อมาอยู่ใต้ดิน เมื่อมาเป็นน้ำใต้ดินกลับมาเป็นให้พืชอ่ะได้ส่งไอน้ำเนี่ยขึ้นไปเกาะให้เป็นน้ำแข็งอย่างเดิม มันจะเป็นมันจะเวียนเป็นรีไซเคิลวัฏจักรของน้ำอยู่อย่างนี้นะครับ แต่นี้ตอนนี้โลกเราเนี่ยมันมีการพลเมืองของโลกกับพลเมืองของสัตว์เนี่ยมันเพิ่มขึ้น แล้วพลเมืองของโลกเนี่ยมันก็ตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็ ทำลายหลัง ทำลายแหล่งกักเก็บน้ำบนผิวดินน่ะเพราะน้ำบนผิวดินน่ะจริงๆมันจะมันจะอยู่ในปริมาณที่ ที่ว่าจะส่งไปที่ขั้วโลกเนี่ยจะอยู่ที่ผิวดิน เพราะว่าน้ำจากมหาสมุทรขึ้นมาได้ห้าร้อยกิโลเนี่ยพอมันตกเป็นฝนถ้าไม่มีแหล่ง แอ่งน้ำที่เก็บไว้มันก็จะไหลกลับมหาสมุทรเหมือนเดิมมันจะส่งขึ้นยอดเขาหรืออะไรไม่ได้ แต่เมื่อก่อนเนี่ยโลกเราเนี่ยมันเป็นมีป่า ผืนใหญ่เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุมเปลือกโลกไว้อะ ป่าเหล่านี้เขาก็จะต้นไม้เขาจะมีรากแก้วเขาจะส่งน้ำขึ้นไปเนี่ยวันหนึ่งนับจำนวนไม่ถ้วนเลยก็ส่งขึ้นไปในบรรยากาศแล้วมันก็ไปเจอความเย็นที่ขั้วโลกหรือบนยอดเขาหิมาลัยหรือเขาเอลอะไรที่สูงๆเนี่ยมันจะไปเป็นน้ำแข็ง ฉะนั้นตอนเนี้ยวิธีที่เราจะช่วยธรรมชาติก็คือ ต้อง ปลูกต้นไม้ที่มีรากแก้ว กับเก็บน้ำไว้บนผืนดินให้มากที่สุดแล้วผืนผืนดินตรงไหนที่เป็นแหล่งแห้งแล้งเช่นแถวแอฟริกาเนี่ยแถวแถวประเทศอะไรที่มันมีเหวแต่มันไม่มีน้ำอ่ะเขตอบอุ่นอะไรพวกเนี้ย คือถ้าเราสามารถพร่องน้ำ พร่องน้ำจากทะเลอ่ะโดยการกักเก็บน้ำจืดให้ไปอยู่ในในพื้นที่ ที่มันเป็นพื้นที่บกอ่ะเอาน้ำเก็บไว้ให้ได้ส่วนหนึ่งของพื้นที่เหมือนเหมือนโลกแล้วเนี่ยประกอบด้วยสี่ส่วนน้ำสามส่วน แผ่นดินหนึ่งส่วนใช่ไหมในบนแผ่นดินเนี่ยก็ต้องเก็บน้ำไว้หนึ่งส่วนให้มีแผ่นดินสามส่วน ตรงเนี้ยอาจจะเป็นทฤษฎีซึ่งหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เรียนรู้กันถ้าเราเก็บไว้ได้อย่างนี้นะครับ มันก็จะ มันจะอ่า มันจะเป็นระบบที่หมุนเวียนหมุนเวียนได้ คือจริงๆตอนนี้มันเกิดสภาวะที่ว่าเหตุปัจจัยมันพรั่งพร้อมนะครับที่ว่าจะทำได้แล้วอะเมื่อก่อนนี้จะทำไม่ได้เลยนะ
อุปกรณ์เครื่องมือ
เครื่องมือเราตอนนี้นะครับมันมีทั้ง
เครื่องจักร
มันมีชาวนา ชาวไร่ชาวสวนที่จะเป็นเครื่องมือของเรานะครับเครื่องมือที่จะเก็บน้ำเนี่ย แล้วก็เลยยังมีเครื่องมือที่ว่า ผู้มีอำนาจเนี่ยเขาก็สามารถสั่งได้ถ้าเวลานี้ผู้มีอำนาจสั่งว่าฝนตกจังหวัดไหนห้ามน้ำไหลออกนอกจังหวัดนั้นให้เก็บไว้ในจังหวัดนั้นน่ะ มันจะไม่ไหลไปท่วมที่อื่นเลยแล้วมันจะไม่มีปัญหาเรื่องภัยแล้งเพราะธรรมชาติเนี่ยก็ให้ฝนมาแต่ละปีเนี่ยพอดีเลย
ครับเดี๋ยวเราจะพูดกันในชุดต่อไปเรื่องปัญหาภัยแล้งของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เพราะขณะนี้จะหมดหน้าฝนแล้วนะครับ
ครับ
ฝนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ย
ครับ
บางแห่งยัง ที่ผมขับรถมานี่ยังท้องนายังไม่มีน้ำเลยนะครับ
ครับบางแห่งภัยแล้งมันเกิดนะครับ
ภัยแล้งกำลังเกิดตอนนี้ฮะ
ครับ
จะว่าไม่แล้งก็ไม่เชิงนะครับ ฝนก็ตกนะครับ แต่มันตกฉาบฉวยมากเลย ตกแป๊บเดียวหายปกอย่าง เขาตกยังไงตกพับตกไม่ถึงชั่วโมงอะฮะ มันมาเป็นระยะระยะ วันนี้บอกว่าฝนจะตกที่จันทบุรี คุณมณฑลมาจากเมืองจันทร์นี่มีฝนหรือยัง
ไม่มีครับ
เออรายงานอากาศบอกวันนี้จะตก
กรมอุตุบอกว่ายี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยฝนจะตก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
แต่ก็ไม่ตกแต่แต่ธรรมชาติตอนนี้มัน มันตกมากก็มากจริงๆนะครับ
ท่วมเลยชุมพรนั่นท่วมเลย
เออถ้าตกท่วมเลยแต่เวลามันทิ้งช่วงเนี่ย มันก็ทิ้งช่วงเลย ตอนนี้เราจะต้อง มนุษย์เราทุกคนเนี่ยจะต้องใช้ปัญญาที่สามารถจะแก้มันได้เหมือนกับบ้านกับผมเนี่ยน้ำประปาจะไหล บ้างหยุดบ้างก็ผมต้องซื้อแท้งมาไว้ สี่ลูก สมมุติว่า น้ำไหลมาหนึ่งวัน แต่น้ำไม่ไหลสามวันเนี่ยวันหนึ่งเราใช้แท้งหนึ่งแท้งหนึ่งเนี่ยเราสามารถมีน้ำใช้ได้ครบสี่วัน
ครับ
เวลาเวลานี้ถ้าฝนตกเดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง แต่
เราเก็บไว้
เราเก็บไว้มันก็จะมีน้ำใช้ครบเดือนนะครับอันนี้มันมันทำได้นะครับตอนนี้เราทำได้ไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้
ครับก็สำหรับสำหรับวันนี้ก็คง แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ